เราอยู่ที่ร้านลาบเมืองแป้เพื่อนๆเราเข้าไปแล้ว ได้ไหมฮะ สุกโอ้โห ลาบควายเพื่อนๆลาบควายเพื่อนๆอ่อมหมู
ร้านนี้ไหม
นะครับ นี่ก็ต้มปลาไข่ปลายีสกใหญ่ๆอย่างนี้เลย ขอบคุณเจ้าภาพนะครับผมวันนี้พามาทานลาบเมืองแป้มาถึง ก็สั่งเมนูควายนะครับเพื่อนๆควายลาบควายสุกนะฮะ บรรยากาศ ร้านลาบ ดาบเอส เมนู อ่ะ หิวนะครับเพื่อนๆทาน ชื่อร้าน
อ๋อร้านลาบเมืองแพร่จ้ะร้านดาบเอฟหน้าสนามบิน
อยู่หน้าสนามบินเนาะเปิดกี่โมงครับผม
จ้ะ เปิดตั้งแต่ 10 โมงถึง 2 ทุ่มค่ะ
เปิดถึง 10 โมงถึง signature ของร้านนะพี่ signature
ร้านลาบเมืองแป้
อะไรที่เป็นเมนู ฮิต
ที่ขึ้นชื่อที่สุดในแกงอ่อมกับลาบ
อ่อมกับลาบอย่างนี้
แล้วก็ต้มไข่ปลา
อ๋อนี่เราสั่ง
อันนี้ต้มไข่ปลา
signa นี่ signature เลยนะ
จ้ะ
โอ้
น้ำเงี้ยวส่วนใหญ่
โอเค
น้ำเงี้ยวยังไม่มา
อยู่หน้าสนามบินเพื่อนๆ
อย่าอยู่หน้าสนาม
นี่สนามบินนะฮะ
จ้ะ
แบบ สะดวกกับการเดินทาง
มาห่อลาบให้โต๊ะด้วยนะ เขาลง YouTube อยู่
โอเคเลย
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ที่มาอุดหนุนนะคะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอให้ขายดิบขายดีขอให้ปังปังปัง
โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับพี่โอเค นี่เรา มาดูเมนูนะฮะลาบเมนูอะไรครับคุณพี่
ผ้าเนื้อ
พล่าเนื้อ พล่าเนื้อนะเพื่อนๆเนื้อนี้เป็นเนื้อส่วนไหนครับพี่เนี่ย
เนื้อเหลือ
ส่วนที่
เนื้อส่วนไอ้ต้งขาครับ
อ๋อเหรอโอเค
ผมก็เรียกไม่ผิด
ก็คือย่างแบบเขาเรียกยังไงหน้าตา
ย่างแบบสะดุ้งครับ
สะดุ้งนะฮะหน้าตา จะมีแดงๆหน่อยนะฮะ
ครับย่าง
โอเคมะเขือเทศซอยเดี๋ยวเรามาดูเซตของจานนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวก็ดูจัดจานตอนนี้เป็นออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเลยเนี่ย ป๋าจอร์จอินดี้บุกมาที่ครัวนะครับเนี่ย ขออนุญาต <laughs> ลิขสิทธิ์เลย บุกมาที่ครัวอ่ะเมนู ลาบเมืองแป้
พี่ก็ ตอนนี้ ตะไคร้แตงแตงกวา
ครับ
มะเขือเทศ
ครับ
แล้วก็ หอมแดง
หอมแดง
หอมแดง ที่นี่ส่วนมากจะเป็นหอมแดงพม่าครับ
หอมแดงพม่านะโอ้
ครับเพราะว่า มันหัวใหญ่ครับถ้าหัว
เมนูนี้ชื่ออีกรอบนะฮะ
พล่าเนื้อครับ
พล่าเนื้อเพื่อนๆนะลาบเมืองแป้พล่าเนื้อ
พล่าเนื้อครับ แต่ถ้าเป็นแพร่จริงๆเขาเรียกว่าซ่าเนื้อ
โอเคครับโอ้ภาษาเพราะมากเลยพูดนะ
ครับซ่าเนื้อ
อ่ะคำว่า
ผสมเนี่ยครับ
เออ
แล้วก็ เขียว
เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเพื่อนๆ พล่าเนื้อ
ตาลปี๊บ
ลาบเมืองแป้นะครับชื่อร้านนะเพื่อนๆแต่อยู่ที่นี่นะฮะอำเภอแม่สอดหน้าสนามบินนะฮะเพื่อนๆโอเค
ครับ แม่สอดครับ ยังไม่เสร็จครับ
รสชาติทางเหนือก็จะเป็นแนวไหนครับรสชาติ
ก็ออกแนวมะแขวนครับมะแขวน
อ๋อเหรอ
พริกแล้วก็
ครับ
เครื่องเทศหน่อยๆครับจะคลุกเคล้าครับ
โอเค ขั้นตอนการคลุกนะครับเพื่อนๆ
คลุกเคล้าเพื่อให้มัน
โอ้โหน่าทานมากน่าทานมาก
เข้ากัน มะนาว
ที่ร้านนี้ เผื่อ FC ถามราคาเซ็ตจานเท่าไหร่ให้
ไหนครับอันนี้80 บาทครับ
80 บาทโอ้โหเยอะขนาดนี้แล้วเนี่ย
เนื่อง จากวัตถุดิบมันแพงครับ
โอ้ ปลาเนื้อนะครับเพื่อนๆ80 บาทแต่ถือว่าเยอะนะเนี่ย
ครับ แล้วทีนี้ก็ต้องขยำ
โอ้
เนื่องจากต้องให้ เนื้อมันเข้ากัน
โอ้
ทั้งน้ำทั้งเนื้อ
โอ้อ๋อให้เข้ากันทั้งน้ำทั้งเนื้อนะเป็นการเทคนิคนะครับเพื่อนๆพล่าเนื้อพล่าเนื้อ
ครับ คลุกเคล้าถ้าเราคนอย่างเดียวมันจะไม่เข้าในเนื้อครับ
อ๋อ โอ้โห
นะครับ
น่าทานมาก
นี่ครับ
สุดยอดสุดยอดอ่ะโอเคเดี๋ยวเราดูตอนจัดใส่จานนะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเชฟเขานี่เรา
ใส่จาน
รังสรรค์จากเชฟนะครับร้าน ลาบเมืองแปะโอเคอ่ะเดี๋ยวเชฟก็เราจัดใส่จานนะฮะ อ่ะ โอ้โห80 บาทนี่ถือว่า ไม่แพงนะเนี่ยเต็มจานนะเนี่ย
จานพูนๆครับ
จานพูนๆเพื่อนๆโอ้โห โอเคนี่คือเสร็จแล้วใช่ไหมฮะแล้วก็มีเซตผักข้างนอกถูกไหมฮะโอเคขอบคุณนะครับ
เสร็จแล้วครับ ครับเสร็จผักอยู่ข้างนอกครับ
ลาบเมืองแป้ที่เรามาทำรีวิวในครัวนะครับเพื่อนๆไลค์หน่อยครับไลค์หน่อยชื่อเชฟอะไรครับ
ขอบคุณครับเชฟดาบเอ็ดดี้ครับ
เชฟดาบเอ็ดดี้อ๋อในรูปกรอบนี่เจ้าของนะครับเจ้าของ